เล็กๆนิดนึงเห็นไหมครับ เป็นแหลมๆมุม50นะครับ ก็โอเคไป เพราะฉะนั้น tool ตัวนี้ให้กำหนดสร้างใน <coughs> ไหนครับ สร้างใน hole making ก็คือกระบวนการทำรูนะครับ ดูในงานกลึงมีไหมงานกลึงมีแต่พวกเม็ดมีดนะครับ ถ้าดอกสว่านใน drill นะครับ drill ดอกสว่านก็จะมีดอกสว่านไม่กี่ชนิดเลยดอกตาร์ฟดอก counterbore countersink นะครับ แต่ในพวก contour planar ที่เราใช้มันไม่มีนะครับ มันไม่มีเนี่ยไม่มี เพราะฉะนั้นได้ tool มาแล้วต่อไปก็เป็นไงครับ สร้างชิ้นงานกำหนด MCS ก่อนนะครับ MCS ก็คือศูนย์งานศูนย์เครื่อง อันนี้แล้วแต่คุณ คุณจะไว้มุมไหนก็เรื่องของคุณนะครับ จะไว้มุมนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับงานคุณครับ เสร็จแล้ว <coughs> ก็กำหนดชิ้นงาน part ก็กำหนดเป็นอันนี้นะครับ แต่ work blank นะครับ blank เนี่ยให้เปลี่ยน ตรงนี้มันเป็น auto box อยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ deselect ใหม่นะครับ blank เนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ยนะครับ blank ตัวเนี้ย ให้คุณกำหนดความสูงจากชิ้นงานเดิมเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่แล้วแต่คุณสมมุติผมหนาขึ้นมาสักจุดสองแล้วกันนะครับ ก็คือ offset ขึ้นมาให้มันหนาเพื่อที่จะกัดได้นะครับ ถ้าคุณไม่ offset blank ขึ้นมาเนี่ย มันจะกัดไม่ได้โดนอะไรเลยนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้ทีนี้เริ่มกัดถามว่ากัดใช้อะไรกัดนะครับ create operation กัด คุณก็ใช้ตัวนี้นะครับ contour นะครับ contour แล้วใช้ fix contour เพราะว่าเราจะเลือกเส้น เราจะเลือกเส้นอลองอันนี้ก็ได้ ลองอันนี้ก่อนก็ได้นะ
อ๋อ
ครับ มันไม่มีเส้นให้เลือกเห็นไหมครับ มันมีแต่ผิว ถ้าเลือกอันนี้นะ มันมีแต่ผิว มันเลือกเส้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นลองตัวนี้ตัวนี้ก็ได้ contour area นะครับ contour area เห็นไหมครับ ใช้ contour area ก็ได้เห็นไหมครับ มันจะมี curve point เห็นไหมครับ curve point หรือใช้ fix contour นี่นะครับ fix contour ตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ตัวนี้ เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะเลือกเส้นสมมุติ fix contour ปุ๊บกดโอเคไป เรามาเปลี่ยนตรงนี้เห็นไหมครับ method เนี่ย drive method ก็คือการบังคับการเคลื่อนที่ให้เป็นแบบ curve ก็คือเส้น เส้นนะครับ กดโอเคไป มันจะมีตรงนี้เห็นไหม มันจะให้คุณเลือกเส้น ผมก็เลือกเลยเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ กด add นะครับ กดเส้นนี้ กด add เข้าไป 2 เส้นแล้วเห็นไหมครับ ได้ 2 เส้นละ เสร็จปุ๊บ ผมเลือกอันนี้ กด add ก็เดี๋ยวนะ โอ้ต้อง new new นี้ new นี้นะครับ อันนี้ผิดละเอาออกก่อน ถามว่า กดเลือกทีเดียวหมดเลยได้ไหม กดเลือกทีเดียวหมดเลยได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะ เอาใหม่นะ กด curve นะครับ เสร็จปุ๊บ ผมเลือกเลย เลือกนี่นะครับ เลือกหมดเลย เดี๋ยวดูนะ นะครับ เลือกหมดเลย กด add เข้าไป กดโอเค เดี๋ยวคุณดูนะครับ ผมเลือกทีเดียวกดเลยหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้น เอาช้าๆ เห็นไหมครับ มันไม่ยก tool ถ้าเลือกเส้นทีเดียวหมดเลยนี่มันไม่ยก tool มันก็จะวิ่งตัดไปตัดมาเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ลบทิ้ง ผมเลือกทีละอันนะครับเอาใหม่นะครับ เลือกทีละอันนะครับ อันนี้ก่อน กด add เข้าไป กดอันนี้ กด add เข้าไป เพื่อที่จะให้มันยก tool ก่อนนะครับ กดอันนี้เสร็จปุ๊บ กด add ตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันยก tool เห็นไหมมี 3 เส้นละทีนี้มาตรงนี้นะครับ โอ้ยังไม่ได้กด add เลยนะครับ
อืม
new เอากดแล้วปุ๊บ กด add เข้าไป 4 อัน new ใหม่นะครับ เสร็จกดเอาตัวไหนต่อตัวนี้
เสียงมันจะไหน
กด add เข้าไป
อยู่กับนี่
นะครับ ตรงนี้กด
เออ
add เข้าไปเดี๋ยวขอดูก่อน แล้วก็ตัวนี้ <coughs> กด add add นะครับ เนี่ยง่ายนิดเดียว กด add นะครับ add ให้หมด
ไอ้ยังวะมันคืออะไรวะ
นะครับ กด add add เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันยก tool นะครับ เพื่อที่จะให้มันยก tool
โอ้ย ก็วัดหกแดง วัดอุณหภูมิ
อ้าวเสร็จแล้ว gen นะครับ gen เอาคุณลองดูแล้วกัน นะครับดู
โคตรเท่
แค่นี้เสร็จแล้ว
โคตรเท่
นี่คืองานที่ อีกที่เหลือที่อีกสองงานที่คุณจะต้องทำ